เมื่อชีวิตอยู่ระหว่างความเป็นความตาย คุณมองเห็นอะไร
คือถึงเขาจะไม่เห็นเรา แต่เราอะเห็นความเจ็บป่วยเขาอะมาเป็นอันดับแรกก่อน
จริงๆเราน่าจะมาช่วยให้ไวกว่านี้ด้วยซ้ำหลังจากที่ได้เข้ามาช่วยก็มองกลับไปว่านักฉุกเฉินการแพทย์ยังมีน้อยแล้วก็ยังขาดแคลนอยู่มากๆ
เวลาที่เราได้ยินเสียงของคนที่มีปัญหา หนูอยากเป็นส่วนหนึ่งในการเข้าไปช่วยเหลือแม้จะเป็นเปอร์เซ็นต์เล็กๆ แต่ก็ดีกว่าเป็นศูนย์เปอร์เซ็นต์เลยค่ะ
กองทุนมหิดลยั่งยืน เราเห็นความสำคัญที่จะสร้างนักฉุกเฉินการแพทย์ เพื่อเพิ่มโอกาสรอดชีวิตให้ผู้ป่วยฉุกเฉินมากขึ้น ทุกคนสามารถเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างพวกเขาได้
ชีวิตในวัยเด็กใช่ไหมคะ แต่ก่อนเป็นอาสาสมัครค่ะ พ่อทำอาสาสมัครก่อน เวลามารับก็จะอายเพื่อน เพื่อนล้อแบบพ่อเก็บศพ พ่อเก็บศพอย่างเงี้ย รู้สึกแบบ ทำไมพ่อไม่ไปทำอย่างอื่น ที่มันดูน่าภูมิใจกว่านี้อะไรเงี้ยค่ะ ก็ระหว่างทางกลับบ้าน ก็เจอเหตุเป็นรถมอเตอร์ไซค์อะค่ะ ชนกับเสาไฟฟ้า เหมือนเราขับตามหลังมาแล้วก็เห็นพอดีเลยค่ะ แล้วพ่อก็เลยต้องลงไปช่วย ตอนนั้นก็ เปลี่ยนความคิดเลยค่ะ คิดว่าสิ่งที่พ่อทำอะไรอะค่ะ มันก็ไม่ได้ดูว่าต้องอายเพื่อนหรือว่าอะไร น่าจะภูมิใจในตัวพ่อด้วยซ้ำที่แบบได้ช่วยเหลือคนอื่นอย่างเงี้ยค่ะ
ตั้งแต่เล็กจนโตค่อนข้างที่จะลำบากค่ะ ก็ต้องหางานพิเศษทำช่วยคุณแม่ค่ะ เพราะว่าหนูอยากเรียนหนังสือค่ะด้วยความที่หนูเดินทางกับคุณแม่ก็จะเห็นอุบัติเหตุตามท้องถนนนะคะ แต่ว่าเราไม่สามารถช่วยอะไรเขาได้เลยนอกจากโทรแจ้งอะค่ะ
น้องชายผมเขาเป็นเด็กพิเศษ จำได้ว่าตอนนั้นแค่เดินออกมา ออกมาเก็บจานข้าวมั้งแล้วก็หันไปเจอน้องอะไรเงี้ยแล้วก็แบบเฮ้ยโตมาสิบเจ็ดปีทำไมเราเรายังไม่เคยดูแลน้องเลยงั้นก็เรียนอะไรเพื่อดูน้องไหมที่ อย่างน้อยมันทำให้เขาอยู่กับเราให้ได้นานที่สุดอะไรเงี้ย
ประเทศไทยก็เป็นประเทศที่ติดอันดับโลกของเหตุการณ์ฉุกเฉินด้านอุบัติเหตุนอกโรงพยาบาล แต่ปัจจุบันเนี่ยโรงพยาบาลรามาธิบดีเราสามารถสร้างนักฉุกเฉินการแพทย์ได้ประมาณ สี่สิบ คนต่อปี
ทุกวันนี้ยังมีเหตุการณ์ที่เคสมีเยอะจน จนเราต้องขอให้โรงพยาบาลอื่นที่ไม่ใช่พื้นที่ที่ดูแลด้วยนะเขาแบบออกแทนเราอะไรเงี้ยคนเราที่เวลามันเจ็บป่วยอะวันหนึ่งมันเจ็บกันเป็นร้อยๆเป็นพันๆอะ อืมเราจะทำยังไงให้มันเท่ากันได้อะไรเงี้ย
อยากจะเป็นกระบอกเสียงที่จะคอยช่วยสนับสนุนนักปฏิบัติการฉุกเฉินการแพทย์อะค่ะให้ทุกคนรู้จักมากยิ่งขึ้นค่ะ เพราะว่าค่อนข้างเป็นอาชีพที่มีบทบาทกับรอบตัวของเรามากๆเลยค่ะ อยากให้ทุกคนเล็งเห็นถึงความสำคัญนี้ค่ะ
อยากสร้างอะไรใช่ไหมคะ ข้อหนึ่งก็คือแบบหลายๆมหาวิทยาลัยค่ะ ผลิตนักฉุกเฉินการแพทย์ออกมาเยอะๆค่ะ จะได้ออกไปช่วยผู้ป่วยผู้บาดเจ็บฉุกเฉินนอกโรงพยาบาล
ข้อสองเลยครับถ้าเป็นไปได้ผมอยากสร้างห้องฉุกเฉิน ที่มันมีขนาดที่ใหญ่มากๆที่มันสามารถรองรับผู้ป่วยฉุกเฉินได้เพียงพอ
ส่วนข้อที่สามค่ะ หนูอยากจะสร้างความสุขให้กับคนไข้ค่ะ ให้คนไข้ได้กลับมาฟื้นได้กลับมามีชีวิตได้มาเห็นหน้าคนที่ตัวเองรักอีกครั้งค่ะ
ตั้งแต่เห็นว่าพ่อทำมาเนี่ยก็ยังไม่เห็นว่าเขาหยุดเลย ก็เห็นแบบเขาช่วยเหลือคนอื่นทุกๆวัน ก็อยากขอบคุณพ่อค่ะที่เป็นต้นแบบให้เราตั้งแต่ตอนที่เรายังเป็นเด็กทำให้เราแบบไม่ได้มองข้ามในการที่แบบได้ออกไปช่วยชีวิตหนึ่งคนเนี้ยค่ะทำให้เราแบบมาเป็นเราในทุกวันนี้
อย่างน้อยได้ทำตามความตั้งใจเราตอนแรกที่เราแบบอยากเรียนเพื่อน้องแล้วถ้าผมเรียน paramedic หรือนักฉุกเฉินการแพทย์เนี่ยผมสามารถดูแลคนทั้งประเทศได้อะ
หนูก็รู้สึกขอบพระคุณท่านผู้ใหญ่ทุกๆท่านที่ได้เมตตาคอยช่วยเหลือสนับสนุนทุนการศึกษา หนูเองก็มีเป้าหมายมุ่งมั่นว่าอยากเพิ่มโอกาสการรอดชีวิตให้ผู้ป่วยค่ะ
ทุกคนสามารถร่วมสร้างนักฉุกเฉินการแพทย์ ผ่านการบริจาคสู่กองทุนมหิดลยั่งยืน ทุกความเป็นไปได้ในอนาคตเริ่มด้วยการสร้าง